ใครสอนให้เรียกแซลมอนเรียกแซลมอน ครับผมเอา แซลมอนครับ
แซลมอน
นี่ครับ
แซลมอน
น้ำตาแตกเลย
เป็นไรอ่ะ ตาย ตาย น้ำตาแตก น้ำตาแตก
ไม่ใส่วาซาบิได้ไหมอ่ะ
ใส่ไปแล้ว
ฮะ ของแพงนะเนี่ย ของแพง อะไร เจอวาซาบิเข้าไปเหรอ
ว่ามันเจ็บคอ
จะตาย นะ
จิ๊บจิ๊บ
ฮะ
จิ๊บ
ไหนเกตอ่ะ
ผมไม่ครับหายไปเรียบร้อยแล้ว
นี่อ่ะ
เอาให้นิ้มมั่งครับ
อันนี้อีกชุดหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวมันจะมัน
ไหนไหนเอานี่เหรอเอาไอ้ไหนว่าไม่ใส่สบิ
ผมแม่ปลาซาบิครับ เฮ้ยเพื่อนถ้าเราเป็นผู้ชายตัวจริงเราต้อง